อีหลาเป็นคนประเทศใดลูก
เป็นคนสปปลาวค่ะ
เออคือบักเบนเขาเลย
อือเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อน ประเทศเพื่อนบ้านพี่น้องฝากน้องธิดาลาวนี่ด้วยครับ
จ้า
เด
คร้
อั
บ
นะครับ พี่น้องเอียงก่ออีหลาบ่มีผู้ใดส่งคิวเพลงลูก
น้องธิดาลาวศรีวิไลสวัสดีค่ะ
อีหลาร้องเพลงยังลูก
วันพี่มีรักเดียวค่ะ
วอนพี่มีรักเดียว แล้วเพลงอะไรอีกลูก
ขอแล้วว่าแต่งค่ะ
ขอแล้วมาแต่งนั่นเว้ยบักตาบักฮานี่เฝ้าตะเมีย
อืม จักแล้วพอเหตุการณ์บ้านอีหยัง
แม่
ฮะ
ข่อยได้ยินเขาเจ้าส่งสิ่งมาแล้ว
ว่า
ส่งให้บอสหนูบอสหนูบออัน
ตี
มันเป็นความผิดเจ้าได้แม่
เอาอาจารย์เล่นให้หนูนะคะ ให้น้องธิดาเล่าอีหลาเป็นคนประเทศใดลูก
เป็นคนสปปลาวค่ะ
เออคือบักเบนเขาเลย
อือเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อน ประเทศเพื่อนบ้าน
จ้า
พี่น้องฝากน้องธิดาลาวนี่ด้วยครับ เด
คร้
อั
บ
นะครับให้น้องธิดาลาวครับน้องมาจากสปปลาวอีหลาอยู่แขวงใดลูก
จ้า
แขวงสะหวันนะเขตค่ะ
สวรรณเขตเอออยู่ใกล้ๆบ้านแม่เอี้ยเด้อลูก
โอ้บาทแม่เจ้าเยอะใสแม่
คำมวน
ว้ายขอบ
อิหลี
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องมอบให้นะคะบอกว่าหมอลำอลังการโชว์เนาะฝากในเด้อพี่น้องพี่น้องมี
จ้า
ขอบพระคุณค่ะ
การมีงานอย่าลืมเอินใส่เอินหานะครับหมอลำอลังการโชว์ไว้ประดับเกียรติในงานด้วยกันแล้วกันนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ
ครับพี่น้องครับหมอลำอลังการโชว์ราคาเริ่มต้นที่สองแสนบาทเท่านั้นพี่น้องครับเออคันผู้ใดอยากจ้างสองแสนสามไปจ้างน้ำพงศกรเด้อคันผู้ใดอยากจ้างสองแสนมาจ้างน้ำโนเด้อครับเด้อ
้ จ้า <laughs>
ข่อยสิลดให้หัวหวบเลยล่ะข่อยอยากไป
เออ อยากไปล่ำเนาะ
นะครับ ข่อยย่านลูกฟิล์มข่อยบ่มีงาน้
โอ ย
ข่อยย่านลูกคอปเตอร์ข่อยบ่ได้งาน
อันอันย่านคอยน้ำเน็ตลูกยังนี่
เอาแต่มึงสิเป็นเหรอเนาะ
เอาคือล่ำเอืองแถวะเออเอิญไม่ยายหนูน้ำแน่ละ
เขามาถ่ายแล้วถ่ายรูปกับกูเทียหนึงแล้วเออเออ
อ๋อตี อุ้ยจะแม่นเป็นบุญ
สเต็กเล่าได้น่ะนี่
ผู้ชายโหวตกูเด้อที่บอกให้
เออเออเออลงไปนั่นยองเลยเฮ้า
บัตรพอดอีกระเทยสามตัวยางมาปั๊บผู้ชายแตกบึ้นหนีมาสั่น
<laughs>
มันไปแต่ละอีหาน่ะไหม
เออเขามาหาฟ้าเพราะฟ้าสวย
ปัดโถ เออกะเว้าไปเพราะว่าเด็กหน่อยมีแต่ไทยบ้านเจ้าของเออไท
ตีแสดงว่าบ่เอาวันเถอะ
ไทยบ้านจีดไทยบ้านข้อมีแต่ไทยบ้านเจ้าของทั้งนั้น
เออ เออบ่เออบ่มัก
ฮะ
บ่มักเขา
มักคือเก่า <laughs> นะครับเอาอีหล่ะอายุจักปีแล้วลูก
อายุสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
สิบเอ็ดปี
ค่ะ
อายุสิบเอ็ดปี
ฟ้าคือเก่งเถอะเนาะ
ป้าดคือร้องเพลงเป็นแท้
เออ
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
ฟาดพระเจ้าแม่แม่หาสิบกว่าเราจะร้องเพลงบ่ถือขี้อยู่
เออ
<laughs>
ห้าสิบแม่มึงตีผู้ใดพาว่า
เว้าไปทั่ว
หัวกูหลุดอีกแล้ว
ปัด
โอ้ย
ปัดโทห้าบอกห้าว่าไปตัวบ้างไหน
ฮะ
เออ
สิบเอ็ดปีจังใด
เออ
มาผู้ใหญ่ก็สิบสามแท้
<laughs>
สิบสองตี
เฮ้อเฮ็ดจังไดนะ
ร้านร้านกูก็บ่อยากบ่อยากสิบสามเด้จากสิบสองอยู่
เป็นยังอยากสิบสองคือเก่า
อยากยี่สิบสอง
โอ้ยเนาะ
อืม
เออครับ
ครับ เอาจะได้ฝากน้องอาอายสกุณาพรน้องธิดาลาวแล้วก็น้องโนนะครับ
จ้า โอ้ย
ว้าย แต่เผามือว่านกับว่าเถาปานนี้
ไว้ในออมบ่ออมใจพี่น้องสุภูทุกคนนะครับ เด้อนะครับเขาอาจเสียหนาคาตากันบ่อยๆจากนิดนึงกับว่าเป็นอย่างเพราะว่าเขาอยู่เทศบาลเดียวกัน
ค่ะ
ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับ ที่มาให้กำลังใจหมอลำปีแรก ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมประวัติศาสตร์ สร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน
แม่นค่ะ
นี่ก็คือการจารึกไว้ว่าทุกคนมาร่วมเป็นหนึ่งของหมอลำอลังการโชว์
จ้
ค่ะ
ขอบคุณหลาย
า
ๆ พี่น้องครับ ขอให้ลำคอยด้วยสุภูทุกคนได้อิ่มพออีแม่เด้
ขอบคุณค่
อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
นะครับขอบคุณหลาย
ะ
ๆ มีการมีงานเอินใส่ได้ครับ ราคาสองแสนเอินหมอลำอลังการโชว์ขันว่าราคาสามแสนเอินหมอลำเสียงมีหกเนาะครับเนาะนะครับเพราะว่าไอโนดอีสานนครศรีภาคข่อยขึ้นราคาสามแสนเนาะครับเนาะ
อืม จ้า จ้า <laughs>
ข่อยเขาตามเรา
ไปขึ้นน้ำ จ้า
เออ
เออนะครับบัดนี้พี่น้องหมอลำราคาสองแสนกับหมอราคาหมอลำราคาสามแสน
จ้า
ค่ะ
จะเปรียบเทียบกันเด้อพี่น้องเด้อสเกลการเต้นการร้องการล่ำศิลปินมันคนละแบบกันนะครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ลาพักกันใส่ชุดเต้นให้มันท่านเด้อลูกเด้อนะครับ
จ้า
ถือว่าเป็นการเบิ้งซ้อมใจของหมอลำมาลังการโชว์
อืม เพิ่นฝึกไหม
กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะนะครับอย่าถืออย่าโทษโกรธเครื่องอย่าซ่าลูกหลานผู้เข้าเจ้านะครับผู้เขาเริ่มใหม่นะครับให้โอกาสได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
จ้า
จ้า
ขอโทษขออภัยในสิ่งที่ผิดพลาด
จ้า
ในฐานะนะครับหัวหน้าวงผู้หนึ่งนะครับบอสโนบอสนกและก็ผู้จัดการใหญ่นะครับ
จ้า ค่ะ
ฝากไว้นะครับสำหรับหมอลำอลังการโชว์ครับ
จ้า
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอนำพาแฟนๆไปพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน
ว้าว
ว้าย
ปาสู
มีหัวหน้านุ่มอีกดิ
มีอีกตี